เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 14 มกราคม วันนี้ในรอบค่ำครับมากันที่ข่าวลือเรื่องตลาดนักเตะรอบวันของทีมกันก่อน มาที่ข่าวแรกนะครับกับข่าวที่เรียกเสียงฮือฮาได้พอสมควรเมื่อรายงานจากคาเบียเปน่านักข่าวจากโตโดฟิคาเจสสื่อสเปนนะครับได้ออกมาระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังวางแผนจะยืมตัวคาริมเบนเซม่ากองหน้าตัวเก่าวัย 36 ปีจากสโมสรอัลอิติฮัดมาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัว 6 เดือนเพื่อเข้ามาแก้ไขสถานการณ์ในแผนเกมรุกของทีมในเวลานี้ครับโดยตัวนักเตะเนี่ยก็อยากจะย้ายกลับมายังยุโรปเช่นกันซึ่งทางปีศาจแดงก็หวังใช้โอกาสนี้เกลี้ยกล่อมให้เขานะย้ายมาร่วมทีมครับนอกจากนี้ก็ยังมีรายงานเสริมออกมาด้วยนะครับว่าเอเย่นของคาริมเบนเซม่าเป็นคนเสนอกองหน้ารายนี้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองเลยครับในตลาดรอบนี้และสโมสรต้นสังกัดอย่างอัลอิติฮัดเองก็ทราบดีว่าตัวเบนเซม่าน่ะกำลังเจรจากับแมนยูไนเต็ดกับโอกาสเป็นไปได้ในการยืมตัวนักเตะรอบนี้ครับซึ่งกับข่าวดังกล่าวก็ถือว่าน่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับแต่ก็ต้องรอให้แหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือนะเล่นกันก่อนซึ่งเราก็ต้องมาลุ้นกันต่อครับมากันที่ข่าวต่อไปกับอีกหนึ่งรายงานที่น่าสนใจจากทางเอเครมโคนูนักข่าวดังของ ESPN โดยจากรายงานนะครับได้ออกมาระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มปฏิบัติการเตรียมยื่นข้อเสนอคว้าตัวเจ้าเนเบสกองกลางดาวรุ่งพรสวรรค์สูงของเบนฟิก้าวัย 19 ปีเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้เลยครับหลังจากให้ความสนใจและก็เฝ้าติดตามพัฒนาการของนักเตะมาอย่างต่อเนื่องแถมตัวเจ้าเนเบสนะครับก็ยังเล่นดีขึ้นอย่างต่อเนื่องหลังจากได้เดบิวต์ขึ้นทีมชุดใหญ่ของเบนฟิก้าเมื่อซีซั่นก่อนสำหรับเรื่องค่าตัวนั้นอาจจะเป็นปัญหาไม่น้อยครับเพราะว่านักเตะมีค่าฉีกสัญญาสูงถึง 120 ล้านยูโรซึ่งก็เท่ากับที่เชลซียอมจ่ายค่าฉีกสัญญาดึงตัวเอนโซ เฟร์นันเดสจากเบนฟิก้าไปเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาเลยครับข่าวต่อมาครับกับรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโนกันบ้างโดยจากรายงานนะครับเผยว่าการย้ายทีมของอัลบาโร เฟร์นันเดสระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็เบนฟิก้าจะเป็นตัวเลือกของการย้ายทีมแบบยืมตัวและก็เพิ่มออปชั่นซื้อขาดประมาณ 10 ล้านยูโรและจะเพิ่มขึ้นอีกประมาณ 5 ล้านยูโรขึ้นอยู่กับความสำเร็จของนักเตะโดยฝั่งทัพปีศาจแดงเราเองก็ได้ใส่เงื่อนไขสัญญาได้รับส่วนแบ่งจำนวน 20% หากว่าเบนฟิก้าขายนักเตะได้ในอนาคตและนอกจากนี้นะครับแมนยูไนเต็ดเองก็ได้ใส่ออปชั่นเป็นสโมสรแรกที่มีสิทธิ์ในการซื้อนักเตะกลับคืนสู่สโมสรด้วยครับรายงานต่อมาของฟาบริซิโอ โรมาโนนะครับมากันที่อีกหนึ่งดีลที่แมนยูไนเต็ดได้ตกลงปล่อยกองหน้าดาวรุ่งวัย 20 ปีอย่างมาเตโอเมคาให้กับเซบีย่าแบบไร้ค่าตัวครับในช่วงตลาดรอบมกราคมนี้โดยคาดว่าดีลนี้นะครับทุกอย่างจะเสร็จสิ้นในช่วงสัปดาห์หน้าซึ่งทางทัพปีศาจแดงเรานะครับก็ยังได้ใส่ออปชั่นส่วนแบ่ง 25% หากว่าในอนาคตเซบีย่าสามารถขายนักเตะออกจากทีมได้ครับ มากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับทัศนะของพอลเมอร์สันกูรูจาก Sky Sports ซึ่งเขาได้ออกมาให้ความเห็นว่าเจดอนซันโชที่ตอนนี้ย้ายไปเล่นแบบยืมตัวกับเสือเหลืองดอร์ทมุนด์จะต้องเสียใจอย่างแน่นอนเลยครับเมื่อมองย้อนกลับมาและก็คิดได้ว่าเขานั้นได้โยนโอกาสในการลงสนามเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทิ้งไปด้วยมือของตัวเขาเองโดยพอลเมอร์สันครับได้ให้ทัศนะกับเรื่องนี้เอาไว้ว่า จริงอยู่ที่เขายังเด็กแต่ก็แน่นอนมันก็แค่นั้นแค่เปิดประตูไปหาเอริค เทนฮากเขาควรไปหาผู้จัดการทีมแล้วก็บอกว่าผมขอโทษกับสิ่งที่ผมพูดนั้นมันรุนแรงไปหน่อยแม้ว่าเขาจะไม่ได้ตั้งใจก็แค่เข้าไปหาและก็พูดมันกับเขาแค่นั้นเองเขาจะมองย้อนกลับมาเมื่อเขาแขวนสตั๊ดตอนอายุ 32 ปีหรือว่าเท่าไหร่ก็ตามและก็คิดได้ว่าเขาเคยเซ็นสัญญากับหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกและก็โยนโอกาสนั้นทิ้งไปมันเป็นปัญหาในโลกฟุตบอลในตอนนี้เขาได้เงินเร็วไปหน่อยจนกลายเป็นว่าเรื่องนั้นไม่สำคัญอีกแล้วและเด็กหนุ่มคนนี้ก็เชื่อมั่นในจุดยืนของเขาซะเหลือเกินแต่เขาจะย้อนกลับมามองถึงเส้นทางของเขาแล้วก็คิดว่าเขาได้ทำผิดพลาดไปแล้วที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเขาก็ต้องถูกตำหนิกับเรื่องนี้อย่างแน่นอน ข่าวต่อมาครับกับทัศนะของพอลอินส์อดีตนักเตะของทีมโดยอินส์นะครับได้ออกมาแนะนำให้เอริค เทนฮากว่าอย่าเพิ่งใช้งานคอบบี้ไมนูมากจนเกินไปครับค่อยๆปั้นค่อยๆใช้ให้นักเตะน่ะแข็งแกร่งขึ้นตามสเต็ปและที่สำคัญก็ต้องคอยประคบประหงมให้ดีหากว่าไม่อยากให้นักเตะน่ะเสียคนไปซะก่อนครับโดยพอลอินส์ได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้เอาไว้ว่าตอนที่ผมมองไปที่แดนกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมไม่เห็นความเร็วมากมายนักเมื่อทีมต่างๆเข้าโจมตีตรงจุดนี้พวกเขาจะเปิดกว้างมากในแดนกลางเพราะว่าทีมเนี่ยไม่มีตัวรับตามธรรมชาติเลยในทีมมีนักเตะที่มีความสามารถด้านเทคนิคอยู่เยอะแต่ผมไม่เห็นความเร็วหรือว่าความเข้าใจของการเป็นมิดฟิลด์เกมรับเลยเอริค เทนฮากพยายามกระตุกเรื่องนี้อยู่และอยู่ดีๆคอบบี้ไมนูก็เข้ามาและก็ดูเหมือนว่าจะเป็นอนาคตที่ดีจริงๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่พวกเขาเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเขาให้มากด้วยพวกเขาจะต้องส่งเขาลงเล่นบ้างและก็พักบ้างคอบบี้ไมนูจำเป็นต้องรับฟังและก็เรียนรู้อยู่ใกล้ๆกับคนที่ถูกต้องนักเตะเยาวชนที่ลงเล่นมาแล้วสัก2หรือว่า3เกมแล้วทุกคนก็ตื่นเต้นกันในทันทีสิ่งต่อไปก็คือเขาจะออกไปในเมืองพร้อมกับเพื่อนๆแต่นี่คือสิ่งที่คุณไม่อาจจะทำได้เลยสตีฟแมคคลาเรนและก็ดาร์เรนเฟลเชอร์พวกเขาคือคนที่ต้องทำให้คอบบี้ไมนูไม่เหลิงเด็ดขาดและทำให้แน่ใจว่าเขาจะติดหนึบอยู่กับคนที่ถูกต้องเท่านั้นเขาเพิ่งจะ 18 ปีต้องให้เวลากับเขาปล่อยให้เขาเล่นให้เขา enjoy กับฟุตบอลของตัวเองส่งเขาลงเล่นแล้วก็เอาออกมาพักบ้างนี่แหละการดูแลนักเตะดาวรุ่งคนหนึ่งเรามากันที่อีกหนึ่งทัศนะจากอดีตกองหน้าของทีมอย่างดิมิทาเบอร์บาตอฟกันบ้างนะครับโดยเขาได้ออกมาให้ความเห็นว่าเอริค เทนฮากน่าจะลองมอบปลอกแขนกัปตันทีมให้กับมาคัสแรดฟอร์ดเนื่องจากหากกองหน้าลูกหม้อของสโมสรรายนี้มีความรับผิดชอบมากขึ้นบางทีอาจจะกระตุ้นให้ฟอร์มอันยอดเยี่ยมของเขาน่ะกลับมาได้อีกครั้งนั่นเองครับโดยดิมิทาเบอร์บาตอฟได้ให้ทัศนะกับเรื่องนี้เอาไว้ว่าผมคิดว่าเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งเอริค เทนฮากควรจะมอบปลอกแขนกัปตันทีมให้กับมาคัสแรดฟอร์ดและก็พูดว่าคุณจะเป็นกัปตันทีมผมให้ความรับผิดชอบกับคุณมากขึ้นมันขึ้นอยู่กับคุณแล้วว่าจะแสดงอะไรออกมาให้ผมได้เห็นบ้างกระตุ้นเขาแล้วก็ดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างสัญญาใหม่ที่มาคัสแรดฟอร์ดเซ็นไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ก่อนน่าจะทำให้เขานะมั่นใจและก็อยู่กับแมนยูไนเต็ดต่อไปแต่ในขณะเดียวกันก็เข้าใจได้ว่าเขามีประสบการณ์มากพอและก็โตขึ้นมากพอที่จะเป็นผู้นำของทีมในตำแหน่งศูนย์หน้าในเคสนี้มีบางอย่างเกิดขึ้นและผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร อาจจะเป็นอะไรบางอย่างในชีวิตของเขาก็ได้ อาจจะเป็นอะไรบางอย่างในห้องแต่งตัวของทีม อาจจะเป็นอะไรบางอย่างในสนามซ้อม แต่แน่นอนว่ามันไม่ work เหมือนเดิม กับฟอร์มการเล่นอันย่ำแย่ของเขาในช่วงต้นซีซั่นเขาต้องหาคำตอบมันให้ได้โดยด่วน หากเขาค้นเจอคำตอบสำเร็จ อาจจะเป็นคำตอบที่ทำให้ทีมน่ะขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้อย่างถูกต้อง และก็ทำให้เขากลับมายิงประตูได้อย่างมากมายอีกครั้งด้วย เรามาปิดท้ายกันที่บทสัมภาษณ์ของสกอตต์แม็กโทมิเนกันครับ โดยเขาได้ออกมาระบุว่าเกมกับสเปอร์คืนนี้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดจะต้องเป็นเกมที่สนุกและก็ตื่นเต้นอย่างมาก แต่ก็แน่นอนว่าแมนยูไนเต็ดก็จะพยายามคว้าชัยชนะในเกมนี้ให้ได้ เพื่อล้างตาจากเกมนัดก่อนที่บ้านของสเปอร์ครับ โดยสกอตต์แม็กโทมิเนได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าสเปอร์เป็นทีมที่ดีและก็มีโครงสร้างที่ยอดเยี่ยม นอกจากนี้ก็ยังมีการเล่นที่แตกต่างจากทีมอื่นๆในลีกเล็กน้อย และก็ไม่เหมือนใครด้วยการดันไลน์ขึ้นสูง มันจะเป็นเกมที่น่าตื่นเต้น และคุณได้เห็นสถานการณ์คล้ายๆกันมาแล้วในเกมกับแอสตันวิลล่าซึ่งไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่พวกเขาลงเล่นก็จะดันไลน์ขึ้นมาสูงตลอด ในเกมคืนนี้อาจจะเปิดกว้างกับผลการแข่งขัน และก็ขึ้นอยู่กับเราด้วยว่าจะปิดพื้นที่ได้หรือเปล่า แต่ก็ต้องมีความสม่ำเสมอในแนวทางการรับมือกับมันด้วยการจ่ายบอลและพยายามคุมจังหวะให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ผมรู้สึกว่าสเปอร์เป็นทีมที่ดีมากจริงๆ พวกเขาเริ่มต้นซีซั่นนี้ได้อย่างแข็งแกร่ง และพวกเขาก็ใส่เต็มที่อย่างแน่นอนในเกมคืนนี้กับเรา สเปอร์ต้องการที่จะเอาชนะเราในบ้านของเราให้ได้ ซึ่งเราก็จำเป็นต้องพร้อมที่จะไม่ปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นเด็ดขาด พวกเขากลายเป็นความท้าทายที่แตกต่างออกไปในซีซั่นนี้กับซีซั่นก่อนๆ นี่คือเกมที่พวกเราเน่ะเฝ้ารอ และโดยเฉพาะมันเกิดขึ้นในช่วงก่อนพักเบรก ซึ่งจะสามารถสร้างรากฐานที่ดีให้กับเราได้ หากเราทำได้ดีและทำทุกอย่างที่จำเป็นพร้อมกับความยึดมั่นในแผนการเล่น มันสามารถสร้างรากฐานที่ดีให้กับเราตอนกลับมาจากช่วงพักเบรกได้อย่างแน่นอน หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม